ไปชมฟาร์มกันค่ะ ไปด้วยกันดีกว่า
เชิญเลยครับ
ไม่เจอ
ครับ
อุ้ย
สวัสดีครับ
เขินเขิน
YB Pie
สวัสดีค่ะ
แต่ถามว่าทำไมถึงชอบเพราะตัวนี้ breed เอง <laughs> breed เองแต่
บีบเองเลย
ชอบเพราะว่าแต้มมันสวย
อ่า
<laughs> 9 แต้มเลยครับนับดู
นี่มาให้กล้องมาดูใกล้ๆค่ะกล้องมาดูใกล้ๆสวยอุ้ยสวย
9 ตอน ลงตัวตลอด อันนี้เป็น YB Pie
ตลอดตัว
มาก
แต้มตลอด 9 แต้มเลยครับถ้านับดูเห็นไหมครับ
สวย อืมสวยมากมาก
1 2 3 4 5 6 7 8 9แบ่งเป็น 9 ตอนตลอด
เลขเด็ดเลย
จริง
ตัวและลายสมดุลด้วยนะครับ
และ
ตัวนี้เราก็เลยแล้วเป็นตัวเมียด้วยนะครับ
โอ้
เอาไป
ก็ชอบมาก
ต่อยอดได้ยาวๆ
ต่อยอดได้ยาวๆมี
อืม
นะครับตัวนี้ต่อยอดได้ยาวๆเลย
หนู ชอบถ้วยน้ำและถังเขามาก
แต่ จริงๆแล้วเขาบอกมาบ้านพี่เก๋าต้องมาดูอะไรต้องมาดู
ที่เด็ดเลย
ที่เด็ดเลยมีแต่คนอยากได้ไม่ยอมขายสักทีคือเคพาย
อ่า
โห
หลายคนงงว่าเคพายมันคืออะไร
อ๋อ
นี่เป็นโปรเจกต์ลับเลยหรือเปล่าคะเนี่ย
เออ
มันก็ไม่รับเท่าไหร่นะตอนนี้คนก็รู้เยอะแล้วอ่ะ
โอ้
อันนี้คือเคพายครับ
สวย
เคพายสวยไหม
สวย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 
อืม
สีสว่างมากเลยเนาะอันนี้เคพายปี
มาก
ตัวผู้ปี
21 อ่า
21นะครับอ่ะเรามานับตอนดูนะ1 2 3 4 5 6แล้วก็7ตอนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเคพายตัวผู้ปี21ตัวผู้นะครับ7ตอน
สามสี่ หก เจ็ดต่ออ่ะ
เรามาดูเคพายตัวผู้ ปี
20
20 นี่
อุ้ยถ้วยน้ำก็จะใหญ่ขึ้นมาอีก
เพื่อนน้ำก็จะใหญ่ขึ้นมา
อันนี้น็อตใหญ่ขึ้น
อายุเขา1 ปีดูสีสัน คือจริงแล้วเคพายไม่ใช่ morph นะครับเป็น selective breed
อ๋อหนูอยากจะให้อธิบายเรื่องเกี่ยวกับ selective breed
selective breed ก็คือลักษณะ ทางพันธุกรรมที่เราคัดแล้วแล้วก็ ให้มันส่งผลแบบ ออกมาใกล้เคียงกัน
มาช่วยช่วย
คือ concept ของการทำเคพายอยู่ที่ว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยจะมีความสุขกับการทำ morph ที่สวย
อืม
ในงูยามแรกเกิด แต่ทุกคนจะหลงลืมไปว่า ในตอนที่เขาเข้าผสมแล้วเนี่ยโอ้มันจะเป็นยังไงก็ช่างมันให้ลูกเราก็ สนุกกับการทำลูก แต่ก็ยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งนะ ที่จะอยากจะชื่นชมความสวยของงูใหญ่
อ่า
อ่ะผมเลยเทียบให้ดูว่า
ให้ดูใกล้
เคพายปี 20 กับเคพายปี 21
สีเหมือนกัน
ๆอุ้ยเหมือนกันมาก
เดะเลย
มัน
ใช่
ใช้คำว่ามันหมองลงไป น้อยมาก
ใช่
แต่ว่าไม่หมองเลยมันก็เป็นไปไม่ได้แต่มัน
แทบจะ ไม่ออกเลยถ้าดูจากช่วงนี้คือดูไม่ออกเลย
เออใช่ดูไม่ออกนะจริง
ถ้าเทียบกับ พายทั่วๆไป มันก็น่าจะดำไปแล้วมั้ง
<laughs> สีซีดไปแล้วดำไปแล้วอืม
ใช่ไหมครับ
ๆน้องไหล
ที่สำคัญนะครับในเพศผู้ ส่วนใหญ่เราพบว่า1 2 3 4 5 6 7ครับ
โอ
เจ็ด้อ๋อเจ็ดเท่ากัน
เคพายปี14 1 2 3 4 5 6 7แต้มครับ
เท่า
7 แต้มครับ
เจ็บเหมือนกันอืม
ทำไมเราต้องนับตอนเหรอคะ
มันจะเท่ากันทุกรุ่นเหรอคะหรือว่า
ตอนนี้เราทำ <laughs> ให้มันมี7แต้มได้ในเพศผู้แปลกมาก
อืม
ก็คือเจ็ดแต้มทุกตัว
ก็เหมือนคาดการณ์ได้เลยว่ารุ่นต่อไปที่เป็นตัวผู้ก็อาจจะมีเจ็ดแต้ม
ครับ คือความ balance ของลายมันมีผลต่อ ความง่ายในการตัดสินใจซื้อรวมไปถึง ความสวยที่เราเสพความงามของมันอันนี้งูปี14อ่ะเดี๋ยวเอาลูกมันมาเทียบเลย
เมื่อกี้อยู่ไหนนะคะเนี่ยอ้าว
อันนี้ ใช่ ผมว่ามันก็ไม่แย่นะ ผมว่ามันก็ไม่แย่นะ มันก็ไม่แย่เท่าไหร่นะ ถ้าเทียบกับปี 14กับปี21ปี14นะครับ
นิดหน่อย
มัน drop ลงไป
ต่างกัน
มัน drop ลงครับแต่มันก็ drop ลงไป ไม่มาก
มากเพราะนี่ก็
ถ้าเทียบ กับ พายเฉยๆนะครับ
น้องเข้าคราบด้วยหรือเปล่าคะ
อะไรนะฮะ
เข้าคราบด้วยหรือเปล่าคะตอนนี้ ตาขุ่น
ใช่ป่ะ ไม่อายุเริ่มมาก
ๆอ๋อ
คราวนี้เดี๋ยวจะให้ดูนะ
ใหญ่มากเลย
พายเฉยๆ มันไม่ท้อง
มาก
ดึงให้ดูเราไม่ต้องเอาออกมาดีกว่า
โอเคเดี๋ยว
เพราะว่ากำลังท้องอยู่ เราไม่อยากกวนงูท้อง
ไม่เป็นไรค่ะ
งั้นต้องเทียบด้วยใช่ไหมคะ
นี่คือพายเฉยๆ ท้องอยู่ซึ่งปกติแล้วสีจะ สว่าง
อ่าเดี๋ยวส่งไปให้เทียบนะ
กว่าปกติใช่ไหม เราทราบกันดีอยู่แล้วแม่งูที่ท้อง
ใช่ค่ะ
ใช่
สีจะสว่างกว่าปกตินี่คือพาย เฉยๆที่ไม่ใช่เคพาย
ตัวยัง
ปี17นะครับปี17ถ้าเทียบความเหลืองของพ่องู เคพาย ปี14เห็นไหมครับนี่คือพายที่สีสว่างขึ้นแล้วนะ จากการท้องนะตัวนี้ท้องจะคลอดอีกไม่กี่วัน
ก็ยังไม่ได้ต่างกัน มากอย่างเห็นได้ชัดขนาดนั้นนะคะ
ครับ เดี๋ยวให้ดูเคพายอ่ะคืนให้เขาบอกว่าตัวเมียให้ดูเคพายตัวเมีย เคพายตัวเมียครับ
อ๋อตึกนี้ไม่ท้อง
ปี 17ตัวนี้ท้องเหมือน
อ๋อท้อง
ท้องด้วย
กัน เคพายตัวเมีย
นี่เหมือนกัน ก็ สีไม่ต่างไม่ drop มาบางทีอันนี้ดู drop ไป
อันนี้ตัวเมียปี17เหมือนกันตัวนี้ไม่ท้อง ตัวนี้หยิบออกมาได้
ตัวนี้มันจะ7 แต้มเหมือนกันไหมคะ
ไม่ตัวเมียจะไม่
อ๋อตัวนี้จะไม่
เจ็ดแต้ม ดูความเหลืองครับปี17นะครับ
ปี 17นี่ปี
อือหือ
14
14
14
อุ้ย ห่างกันนิดเดียวเองอะห่างแค่เพียงเอื้อมมือ
อันนี้ตัวเมียตัวเมียจะไม่เจ็ดแต้มครับแต่ตัวเมียก็สีดีอันนี้ปี17ครั้งนี้นะตัวเมียปี17
อ่า
ครับ นี่แหละทำไม คือมันเป็นงูที่งูพายที่เหมาะกับการเลี้ยงเพื่อเป็นสัตว์เลี้ยงอ่ะ
ค่ะ
โดยไม่ต้อง
ไม่ต้อง
บลีดก็ได้มันก็สวยเหนือกาลเวลาว่างั้นเถอะเพราะจริงแล้วปี14นี้อยู่จนตาขุ่นแล้วนะเนี่ย
ใช่มันก็สวยของมันอยู่แล้ว
สีก็ยัง
ใช่สี
สียังแดงอยู่เลย
เด้งอยู่เลย
เมกาเกม
ตอนนี้นะคะเราก็เข้าสู่ช่วง
เมกาเกมค่ะ
Mega Game ค่ะ
วันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรกับ Killer Morph ดีคะ
เกมที่เราจะมาเล่นด้วยนะคะ นั่นก็คือปริศนาทายมอมนั่นเองค่ะ กติกาจะเป็นไงไปดูกันค่ะ
เกมปริศนาทายม็อบ เราจะมีชื่อม็อบของน้องงูบอลไพทอนเป็นคำใบ้อยู่บนหัว และให้อีกคนใบ้อะไรก็ได้ โดยห้ามมีชื่อม็อบนั้น ให้คนทายตอบให้ถูก โดยเราจะมีเวลาทีมละ 2 นาที จะได้กันกี่คำนะ ไปชมกันเลย
กล้วย
Banana
แล้วก็ชื่อของใบเฟิร์นในอสูรน้อยในตะเกียงแก้ว
Nanny
รวมกันเป็น
Banana Nanny
อ่ะ
ก็มาไวมากทุกคน ไปค่ะ
ไม่ใช่ตัวเต็มอ่ะ
ไม่ใช่ตัวเต็มก็เป็น codominant เนาะ
เป็น co ชื่ออีกชื่อหนึ่งของ codominant คือ เฮ้ย มันตัวที่มันแบบไม่แสดงฟีโนไทป์ออกมา
ไม่แสดงฟีโนไทป์ออกมา heterozygous
แล้วก็ จิ๊กไม่ใช่จิ๊กซอว์อะไรอะไอปริศนา จิ๊กซอว์ก็ได้ เกมที่เอาไว้ต่อต่อกันอะ ภาษาอังกฤษ
Het puzzle
อืม
ไปไวมากไปไวมากแล้วไม่ใช่กัน
ไฟ ไฟ
Fire
แล้วก็ตัวตลก
Fire cow cow fire
โอเค <laughs> เนยเนยเนย
Butter
แล้วก็คล้ายๆชื่อเหรียญอะ คล้ายๆชื่อเหรียญผ่าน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 
ผ่านผ่านผ่าน
ไอตัวที่มันอยู่กับพายแล้วมันจะโลไว้อะ ตัวที่มันอยู่กับพายแล้วมันจะโลไว้อะ
Black Pastel
ไม่ใช่อีกอันนึง
Lusso
ไม่ใช่
Butter
ไม่ใช่ไอที่มันจะสีเข้มๆหน่อยอะ
อ๋อ low white เอนชิ
ใช่แล้วก็ถนน
เอนชิฟรีเวย์
โอเค
โหไวมาก
ไอตัวเมื่อกี้ ไอตัวที่แบบ ไอตัวที่มันจะโอ๊ยผ่านดีกว่าผ่านผ่าน
ผ่านผ่านผ่าน
เอ่อ ยีนตาแดง
ยีนตาแดง albino
แล้วก็เสือ
Tiger albino
โอ้ไม่ใช่ อีกเสือหนึ่ง
อีกเสือหนึ่ง
<laughs>
เอาแล้ว
อีกเสือหนึ่ง
อีกเสือหนึ่งเสืออะไร เสือ
เสือ
เสือดาว
พูม่า
ไม่ใช่
albino puma มันมี morph
ไม่ใช่
กี่วินะ
ผ่าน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 โอ๊ย
ผ่าน
โอ๊ยส้มไม่ทันละ
Orange pastel
ไม่
orange dream
ไม่ทันละ
Action
น้ำตาลไหมที่เคี่ยวโอเค
คาราเมลค่ะคาราเมล
อีกอันนึงเป็นขนมบลูเบอร์รี่ชีส
พายคาราเมลพาย
เออ โอเค เวลาไปโรงเรียนเอาข้าวใส่เป็นชั้นชั้นชั้น
ปินโต
อ่ะกับขนมเมื่อกี้อ่ะ
ปินโตพาย
เออต้อง
ขนม
อันนี้ยากอ่ะ อันนี้
ผ่านแล้ว
สีผมที่เข้มๆอ่ะงูเข้มๆงูดำดำ
น้ำตาล
ดำดำไปเชิงดำน้ำตาลอ่ะ รู้จักสีผมไหมที่เข้มๆเออกับตัวตลก
มาฮอกกานี ขาว
เป็น
มาฮอกกานีขาว
แม่เขาเก่งอ่ะ
โอ้นี่ ตัวเมื่อกี้งูขาวอ่ะงูขาว
งูขาว
งูสายขาว
งูลัดโซ่เหรอ
ไม่ใช่
งูใส่ขาวเบลไฟ
ไม่ใช่ เครื่องประดับเพชรอะเพชรภาษาอังกฤษว่า
แพลตินัม
ไม่ใช่ภาษาอังกฤษเพชร
เพชรภาษาอังกฤษอะไรวะ
เครื่อง เออช่างมาเลยข้ามข้าม
เป็นข้าว
เออ ขนมที่น้ำปั่นโกโก้ทำมาจาก
โกโก้ทำมาจากโคโค่ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต
มันมีอันนึงขนมอ่ะขนมที่คล้ายๆกับโกโก้อ่ะขนมแท่ง
ขนมที่คล้ายๆกับโกโก้ขนม What the fuck อะไร
โอ้ข้าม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 
ข้าว
เออสีเหลือง
yellow
แล้วก็ พุง
yellow บิลลี่อะ
เออกับขนม
yellow บิลลี่พาย
เออถูกต้อง อุ้ยอะไรกันพายุ
พายุเฮอริเคน
ชนิดเออกับ ฮีโร่ที่อยู่กลางคืนฮีโร่กลางคืนมีปีก
แบทแมนหรือไงวะ
เออใช่
ใช่เหรอ
รวมกันเป็น
มันคืออะไรเฮอริเคนแบทแมน
ถูกต้อง โอ้โหไอศครีมสีเหลือง
วะอะไรวานิลาเหรอ
ใช่รสเออ
ใช่เหรอ
เก่งอ่ะ
แล้วก็ความฝัน
ดีมวานิลาดีมมีด้วยเหรอ
เออ ใช่แล้วก็ตัวตลกแต่เป็นครึ่งเดียวตัวตลกแต่เป็นครึ่งเดียวตัวตลกแต่เป็นครึ่งเดียว
มีเหรอ วานิลาดีมเห็นข่าว
เออ
จบเป็นไปแล้วนะคะกับช่วงเมกาเกมเมื่อกี้เป็นไงคะ
ใช่
ไหวกันไหม
คนนี้ไม่ไหว
ไม่ไหวแล้ว
คนนี้ไม่ไหวอันนี้เป็นจุดอ่อนของทีมเลย
เมื่อกี้ของฝั่งน้องเฟียสกับพี่เก๋าได้ไปทั้งหมด4 คะแนนนะคะแล้วของเรา
โอ้ยไม่หรอก 4 คะแนนค่ะส่วนของจริงกับพี่ไม้
ได้6 คะแน
6 คะแนนอุ้ยชนะไปเลย6-4 จ้า
น ใช่ ถือว่า ฝั่งแม่กระม็อบวันนี้คว้าชัยชนะไป
แล้วเราก็ไม่ต้องโดนลงโทษกันด้วยใครที่โดนลงโทษ
ก็พี่เก่า
พี่
ก็เป็น
คนเดียวเลย
เก่า ก่อนจะโดนลงโทษก่อนเปิดเปื้อนกันไปก็เรามาจบคลิปกันก่อนดีไหมคะ
ก็ประมาณช่วงต้นเดือนสิงหานะครับพลาดไม่ได้เลยกับงาน
บีเบฟใช่ไหม
b b e ครั้งที่
อุ้ยครั้งที่2 แล้ว
2รอบนี้เนี่ยพิเศษกว่าครั้งที่แล้วนะครับ
ยังไงคะยังไง
ไม่ใช่แค่ voucher ที่จะเอามาแจกกันสนั่นงานนะแต่รอบนี้ยังมีการประกวดงู
ประกวด
งู
บอลขนาดเล็ก
ประกวดเลย โอ้
เตรียมไว้เลยงูที่มีขนาดไม่เกิน500กรัม
แสดงว่าเป็น
แล้วประกวดในงานเลย
ชิงชัย
ลูกในปีนี้
ใช่
อ๋อต้องเอาไปประกวดกัน
คือ เตรียมงูเด็ดๆที่น้ำหนักไม่เกิน500กรัม
ว้าว
เข้าไปประกวดในงาน b b e เลยมาชิง งูตัวเล็กที่สวยที่สุดในประเทศไทยในงาน b ีเบฟครับพลาดไม่ได้เลย
ไอ้วันที่เท่าไหร่นะคะวันที่เท่าไหร่นะคะ
ก็อยู่ในช่วงต้นเดือนสิงหาครับ
อ๋อต้นเดือนสิงหา
ตอนนี้ห้างยังไม่เคาะมาแต่น่าจะอยู่ในศุกร์เสาร์อาทิตย์แรกพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์แรกของเดือนสิงหาครับ
อ่า ได้เมื่อกี้บอกว่าอยู่ในห้างอะไรคะ
ห้างซีคอนศรีนครินทร์ครับ
สีห้องสแควร์ศรีนครินทร์นะคะใครบ้างไปกันได้นะบุ๊กวันเลย
ครับที่เดิมเลยแต่ได้พื้นที่เพิ่มจากเดิม
ใหญ่ขึ้น
โอ้ยงานก็จะบูมมากขึ้นบูมขึ้นปังขึ้นแน่นอน
เป็นเท่าตัวเลยครับผมพร้อมกับผู้ร่วมงานที่มากมายเลยนะครับ
แล้วผู้ที่สนใจอยากจะส่งงูเข้าประกวดนี่ต้องทำอะไรบ้างคะ
อืม
ก็ตอนนี้ติดตาม ในกลุ่มในเพจในอะไรดูนะครับ ก็จะอัปเดต
อัปเดตเรื่อยๆใช
เรื่อยๆนะครับผมนอกจากนี้เนี่ย
่
อาจจะมี meeting ครั้งที่แล้วเรา meeting ครั้งที่ 3 อาจจะมี
สาม
meeting ครั้งที่ 4 เพื่อที่จะแจก voucher แจกคูปองลดราคาเพื่อเอาไปใช้ในงาน b ีเ b กันอย่างเต็มอิ่มอีก้ด้วยนะครับคอยติดตาม
โอ จะได้แบบจับจ่ายใช้สอยกันละนาวเลยคราวนี้
นะครับจากครั้งที่ 3 เป็นครั้งที่ 4 นะครับ อาจจะมีนะครับ ซึ่งจะจัดก่อนหน้างาน b ีเ b สักไม่กี่สัปดาห์
อืม
จับ
เตรียมเลยค่ะ
เอาคูปองกันไปใช้ในงาน b ีเ b ให้เต็มอิ่มเลยครับ
อันนี้ก็คือเชิญชวนผู้ที่เลี้ยงงูมาร่วมทำกิจกรรมด้วยกันและผู้ที่ไม่ได้เลี้ยงงูแต่สนใจได้มา
ใช่ครับ
ได้ด้วยเหมือนกัน
สอบถามได้มาศึกษาได้มาเที่ยว
เข้ามาเที่ยวในงานได้
ใช
กันเนาะ
เราเตรียมบูธไว้สำหรับ
่
free touching ด้วยนะครับเอาไว้สอบถามแล้วก็
งาน
พร้อมที่จะโดนป้ายยาในงานก็สามารถเดินดูได้
เอ
พร้อมที่จะโดนโรคงูงอกเข้าด้วย
เลย ใช่งอกกันในงานได้เลยครับผม
มาค่ะ ไปเลยค่ะมาก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่เก่านะคะที่เปิดฟาร์มมาเล่นเกมกับเรามาคุยกับเราวันนี้
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องเฟียสด้วยที่มาร่วมเล่นเกมนะคะ
ก็ขอขอบคุณ
ค่ะ
Mega Morph นะครับ ที่นำพิธีกรมาเล่นเกมสนุกสนุกแล้วก็ ลับสมองประลองปัญญากันนะเป็นการเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างฟาร์มอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ขอบคุณ Mega Morph มากๆเลยครับเป็นเกมที่
ขอบคุณพี่เก่าเหมือนกันเลยวันนี้
สนุกมากๆเลยครับผม
อุ้ยหนูคิดตอนแรกหนูคิดว่าแบบจะแพ้แน่ๆเลยตายแล้ว
เขาเป็น breeder เก๊
จริงๆ เออทำไม
เป็น breeder ปลอม
อย่าช้าอย่าว่าไปเลย บ๊ายบายผู้ชมกันหน่อยนะคะบ๊ายบา
เดี๋ยวเตรียมตัวไปโดนลงโทษก่อน
ย
จบไปแล้วนะคะกับเทคนิคดีๆและความสนุกสนานจาก Killer Morph ค่ะ
EP หน้านะคะเราจะไปตะลอนฟาร์มไหนหรือว่าอยากให้เราเนี่ยไปตะลอนฟาร์มไหนก็กิ้งๆมาที่ Mega Morph ได้นะคะ
อย่าลืมติดตาม Mega Morph Channel กันด้วยนะคะ วันนี้เราทั้งสองคนต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย